สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนอนหนังสือนะคะ วันนี้เรามากันที่หนังสือบาร์บี้เจ้าหญิงราพันเซล นิทานสองภาษาไทยอังกฤษค่ะ วันนี้น้องลิละกูม่าจะมาเล่าเรื่องบาร์บี้เจ้าหญิงราพันเซลนะคะ Long ago, there was a girl named Rapunzel who had shiny blonde hair. Gothel, a mean witch, kept Rapunzel as her servant in a house behind a magical. นานมาแล้วมีเด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งมีผมสีบลอนด์เป็นเงางามชื่อว่าราพันเซล แม่มดใจร้ายกอเทลกักขังราพันเซลเอาไว้ในฐานะคนรับใช้ในบ้าน ซึ่งอยู่หลังกำแพงเวทมนต์ Hobble the Rabbit and Penelope the Dragon kept Rapunzel company when Rapunzel wasn't cooking or cleaning. She loved painting pictures. กระต่ายโฮบี้และมังกรเพเนโลคอยอยู่เป็นเพื่อนกับราพันเซล เมื่อใดที่ราพันเซลว่างจากการทำอาหารหรือทำความสะอาดเธอก็ชอบที่จะวาดรูป One day, in a secret room, Rapunzel found a dainty silver hairbrush with words engraved on it. Rapunzel was puzzled. Gothel said I was abandoned when I was just a few days old, but this brush said it for my mother and father for my first birthday. Why would she lie to me about that? วันหนึ่งในห้องลับราพันเซลพบแปรงหวีผมสีเงินที่ประณีตงดงามพร้อมกับมีอักษรจารึกอยู่ ราพันเซลเกิดความสงสัย กอเทลบอกว่าฉันถูกทอดทิ้งเมื่อตอนที่ฉันมีอายุได้เพียงไม่กี่วัน แต่ที่แปรงหวีผมนี้กลับเขียนว่า ท่านแม่และท่านพ่อได้ให้ฉันไว้สำหรับวันเกิดขวบปีแรกของฉัน ทำไมเธอถึงต้องโกหกฉันเรื่องนี้ด้วย In the secret room, Rapunzel also discovered a tunnel that led to a beautiful garden near a castle. As Rapunzel walked through the garden, she heard a cry for help. She ran over to a young girl who had fallen into a pit. Rapunzel tried to help her, but they both began to slide. Luckily, a handsome young Prince Stefan pulled them both to safety. ในห้องลับนั้น ราพันเซลยังได้ค้นพบอุโมงค์ซึ่งนำไปสู่สวนแสนสวยใกล้กับปราสาท ขณะที่ราพันเซลเดินผ่านสวนนั้น เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เธอจึงวิ่งไปยังเด็กหญิงตัวน้อยซึ่งได้หล่นไปในหลุมพราง ราพันเซลพยายามที่จะช่วยเธอ แต่พวกเธอทั้งสองกลับทำท่าไถลลื่นลงไปอีก โชคดีที่สเตฟานเจ้าชายหนุ่มรูปงามดึงพวกเธอขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย Rapunzel realized it was getting late, so she ran back to the tunnel and went home. When Gothel discovered that Rapunzel had sneaked out, Gothel was very angry and cast a spell. The door and stairs vanished, the walls stretched, and the room grew four stories tall. Rapunzel was trapped inside a tower. ราพันเซลรู้สึกว่าเวลาได้ล่วงเลยมานานแล้ว เธอจึงรีบกลับไปยังอุโมงค์และกลับบ้าน เมื่อกอเทลพบว่าราพันเซลได้แอบออกไปข้างนอก กอเทลก็โกรธมาก และร่ายคำสาปขึ้น ประตูและบันไดอันได้อันตรธานหายไป กำแพงขยายตัวสูงขึ้น และห้องก็สูงขึ้นไปถึงสี่ชั้น ราพันเซลจึงถูกกักขังไว้ในหอคอย Rapunzel fell asleep dreaming of Stefan. In her dream he called, "Let down your hair." Her hair was so long that it flowed down to the ground outside. Stefan climbed up to the tower room where they fell in love. ราพันเซลหลับไปและฝันถึงสเตฟาน ในความฝันของเธอนั้น เขาร้องบอก ปล่อยผมของเธอลงมา ผมของเธอยาวมากจนเป็นทางลงไปถึงพื้นข้างนอกได้ สเตฟานปีนขึ้นมายังหอคอย ณ ที่นั้นเองพวกเขาก็ตกหลุมรักกัน As Rapunzel dreamed of her true love, a sparkle of starlight transformed her hairbrush into a paintbrush. ขณะที่ราพันเซลฝันถึงผู้เป็นรักแท้ของเธอ ประกายแสงแห่งดวงดาวได้แปลงให้แปรงหวีผมของเธอกลายเป็นพู่กันระบายสี The next morning, Rapunzel found the magical paintbrush and started to paint. Soon she had painted a beautiful mural of the castle garden. When Rapunzel touched the painting, she magically entered the real garden. เช้าวันต่อมา ราพันเซลพบพู่กันระบายสีวิเศษ และเริ่มวาดภาพ หลังจากนั้นเธอก็วาดภาพจิตรกรรมฝาผนังอันงดงาม เป็นรูปสวนของปราสาทแห่งนั้น เมื่อราพันเซลสัมผัสภาพจิตรกรรม เธอก็เข้าไปในสวนนั้นได้จริงอย่างน่าอัศจรรย์ สเตฟานพบราพันเซลในสวนของปราสาท และเขาได้เชิญให้เธอมาเข้าร่วมงานเต้นรำสวมหน้ากาก ราพันเซลวาดภาพหอคอยไว้ใกล้ๆกับประตูรั้ว เพื่อที่เธอจะกลับไปยังห้องของเธอ และเตรียมตัวสำหรับงานเต้นรำ แล้วเธอก็วาดภาพชุดกระโปรงลงชุดกระโปรง Stefan spotted Rapunzel in the castle garden and he invited her to a masked ball. Rapunzel painted a picture of the tower on a nearby gate so she could step back into her room to get ready. สเตฟานพบราพันเซลในสวนของปราสาทและเขาได้เชิญให้เธอมาร่วมงานเต้นรำสวมหน้ากาก ราพันเซลวาดภาพหอคอยไว้ใกล้ๆกับประตูรั้ว เพื่อที่เธอจะกลับไปยังห้องของเธอ และเตรียมตัวสำหรับงานเต้นรำ She painted a dress on the tower wall and touched it. Suddenly Rapunzel was wearing a beautiful gown. She painted different styles and tried on each one for Penelope and Hobie. แล้วเธอก็วาดภาพชุดกระโปรงลงบนฝาผนังของหอคอยและสัมผัสมัน ทันใดนั้นราพันเซลก็สวมใส่ชุดกระโปรงงดงาม เธอวาดชุดหลากหลายรูปแบบและลองสวมใส่แต่ละชุดให้เพเนโลปี้และฮอบบี้ดู Gothel burst into the room and wanted to know whom Rapunzel had met. Rapunzel didn't know the man's name, but Gothel didn't believe her. As a punishment, she cut off Rapunzel's long hair and destroyed the magical paintbrush and the mirror, the only ways out of the tower. Then Gothel cast another spell. Tower, tower, do you part? Never release a prisoner with a lying heart. Rapunzel was now trapped forever. กอเทลได้โผล่พรวดเข้ามาในห้องและต้องการที่จะรู้ว่าราพันเซลไปพบใครมา ราพันเซลไม่รู้ชื่อของผู้ชายนั้น แต่กอเทลก็ไม่เชื่อ กอเทลจึงลงโทษราพันเซลด้วยการตัดผมที่ยาวของเธอ และทำลายพู่กันระบายสีวิเศษ รวมไปถึงภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเป็นทางเดียวที่จะออกไปจากหอคอยนี้ได้ และแล้วกอเทลก็ร่ายคำสาปอีก หอคอยเอ๋ยหอคอย จงทำหน้าที่ของเจ้าให้ดี อย่าปล่อยให้เชลยที่มีหัวใจหลอกลวงหนีไป ราพันเซลจึงถูกกักขังเอาไว้ตลอดไป Gothel went off to the masked ball and Rapunzel was left alone and heartbroken. Penelope flew up to the tower window to help Rapunzel. Since you haven't been lying to Gothel, her spell can't stop you from leaving, she said. Rapunzel took a deep breath and leaped onto her friend's back. Then they flew over the magic wall to the castle. กอเทลออกเดินทางไปยังงานเต้นรำส่วนราพันเซลถูกทิ้งเอาไว้เพียงลำพังด้วยหัวใจที่บอบช้ำ เพเนโลปี้บินขึ้นไปยังหน้าต่างของหอคอยเพื่อช่วยเหลือราพันเซล เนื่องจากเธอไม่ได้โกหก กอเทลคำสาปจึงหยุดยั้งการหนีของเธอไม่ได้ เธอบอก ราพันเซลหายใจเข้าลึกๆและกระโดดขึ้นบนหลังของเพื่อนเธอ แล้วพวกเธอก็ได้บินอยู่เหนือกำแพงวิเศษไปสู่ปราสาท At the ball, King Wilhelm in battle with Princess Stefan's father King Frederick. King Wilhelm thought King Frederick had kidnapped his daughter Rapunzel when she was a tiny baby. Rapunzel heard this and realized King Wilhelm was her father Gothel had kidnapped her as a child. ที่งานเต้นรำกษัตริย์วิลเฮล์มกำลังต่อสู้กับกษัตริย์เฟรเดริกซึ่งเป็นพระธิดาของเจ้าชายสเตฟาน กษัตริย์วิลเฮล์มทรงคิดว่ากษัตริย์เฟรเดริกได้ทรงลักพาตัวพระธิดาราพันเซลของพระองค์ไปเมื่อเธอยังเป็นทารกน้อยๆ ราพันเซลได้ยินและรับรู้ว่ากษัตริย์วิลเฮล์มคือพระบิดาของเธอ และกอเทลได้ลักพาตัวเธอไปตอนที่เธอยังเป็นเด็ก When Gothel saw Rapunzel at the ball, Gothel was so angry that she chased Rapunzel into the garden. But Penelope and Hobie swung a gate into Gothel Park. It was the same gate that Rapunzel had painted the tower on earlier. The witch tortured this gate and was now trapped in the tower. She could not break the spell because she was the one with the lying heart. เมื่อกอเทลเห็นว่าราพันเซลในงานเต้นรำ เมื่อกอเทลเห็นราพันเซลในงานเต้นรำ เธอก็โกรธมาก จึงวิ่งไล่ตามราพันเซลเข้าไปในสวน แต่เพเนโลปี้และโฮบี้ผลักประตูรั้วไปทางที่กอเทลอยู่ มันคือประตูรั้วเดียวกันกับที่ราพันเซลได้เคยวาดภาพหอคอยเอาไว้ก่อนหน้านี้ แม่มดได้สัมผัสถูกประตูรั้วตอนนี้จึงถูกกักขัง ตอนนี้จึงถูกขังอยู่ในหอคอย เธอไม่สามารถลบล้างคำสาปได้ เพราะว่าเธอเองเป็นคนที่มีหัวใจหลอกลวง Rapunzel returned to ball where King Wilhelm embraced his long-lost daughter. ราพันเซลกลับเข้าไปยังงานเต้นรำกษัตริย์วิลเฮล์มทรงสวมกอดพระธิดาซึ่งหายสาบสูญไปนาน Soon, Rapunzel married Prince Stefan. Everyone came to celebrate, and they all lived happily ever after. ต่อมาราพันเซลได้แต่งงานกับเจ้าชายสเตฟาน ทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลอง และพวกเขาทั้งหมดก็อยู่กันอย่างมีความสุขตราบนั้นมา สำหรับหนังสือเล่มนี้ราคา 45 บาทนะคะ สามารถดูได้ที่วิดีโอบาร์บี้นะคะ สำหรับวันนี้น้อง ลิละกูม่าก็ลาไปก่อน ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องหนอนหนังสือด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ